จะซื้อบ้านทั้งที เลือกซื้อบ้านมือหนึ่งหรือบ้านมือสองดีกว่ากัน หนึ่งเลย ลองดูเรื่องทำเลและสภาพแวดล้อมนะคะ ถ้าเป็นบ้านใหม่มือหนึ่งส่วนมากจะยังสร้างไม่เสร็จสร้างไปขายไป เราจะยังไม่เห็นสภาพแวดล้อมทั้งหมดในโครงการนะคะ ส่วนบ้านมือสองจะขายหมดแล้วและมีคนเข้าอยู่แล้ว เราจะเห็นสภาพโครงการทั้งหมดเลยว่าสภาพแวดล้อมเป็นแบบไหน ที่สำคัญเห็นเพื่อนบ้านด้วยค่ะว่าเพื่อนบ้านเราจะเป็นใคร สอง เรื่องราคาค่ะ ราคาบ้านใหม่มือหนึ่งก็ตามชื่อเลยบ้านใหม่ยังไงราคาก็สูงกว่าบ้านมือสองแน่นอนค่ะ แต่บ้านมือสองเป็นบ้านมือสองจริง แต่ว่าในขนาดพื้นที่เท่ากัน ถ้าคุณซื้อบ้านมือสองคุณจะได้ราคาที่ถูกกว่าบ้านใหม่มือหนึ่งแน่นอนค่ะ สาม เรื่องทรงบ้านค่ะ ทรงบ้าน บ้านใหม่มือหนึ่ง ทรงทันสมัยถูกใจวัยรุ่นแน่นอนค่ะ และได้บ้านใหม่ด้วยใช่ไหมคะ แต่ว่าบ้านมือสองอาจจะเป็นทรงเดิมๆ แต่ว่าทรงเดิมเนี่ย การก่อสร้างถ้าบ้าน สิบ ปีหรือ สิบห้า ปีขึ้นไป ทรงบ้านการก่อสร้างเสาคานและการก่ออิฐก็จะแข็งแรงกว่า ทนทานกว่า เพราะบ้านใหม่ของทันสมัยก็จริง แต่ว่าอาจจะมีข้อจำกัดในการเจาะการต่อเติมค่ะ ส่วนบ้านมือสอง การก่อสร้างที่ใช้อิฐแบบเดิมๆ สามารถเจาะได้และต่อเติมได้ง่ายมากกว่าค่ะ